สวัสดีครับหน้างาน ที่อำเภอกันทรลักษ์นะครับ หน้างานที่กันทรลักษ์ศรีสะเกษ ศรีสะเกษเพชรบ้านแพง อีหลามาฮอดแล้วนะรถตู้มาฮอดแล้ว แต่ว่าสิจอดทางใดสวัสดีครับพ่อลุงสวัสดีครับ มาแล้วมาแล้วฮอดแล้ว พอดีเดินเลาะออกมากับพ่ออาทิตย์เมื่อกี้นี่นะครับ เห็นรถตู้อีหลามาฮอดจอดพอดี นะครับ ลงไปแล้วบ่บ่ทันลงบ่ อ๋อ ถึงมาฮอดกำลังหาหม้องจอดอยู่พี่น้อง ผิดซอยเลยบ่ <laughs> ผิดซอยเลยบ่
บ่มันฟรีมันไปบ่ได้
มันไปบ่ได้บ่
น้ำมันโหงนะ
อ๋อ
ร่องมันเหลืออยู่ ล้อนึงมันต้องตกร่องหมดล่ะ
ครับ
มันก็ต้องฟรีอยู่
อีหลามาฮอดแล้วนะครับเดี๋ยวเบิ่งทะเบียนรถก่อนว่าแม่นอยู่บ่นี่ แม่นอีหลีตัวล่ะนี่โอ้ แปดแปดหกห้า ที่จอดรถข้างทางก็กว้างดีอยู่เดะล่ะมันเป็นถนน หมายว่าแม่นหกเลนพู้นบัดนี้ข้างละสามเลน พู้นน่ะ ทางไปบึงมะลูทางไปกันทรลักษ์พี่น้อง เอ่อทางไป เขาพระวิหารจากกันทรลักษ์นะครับ ไปเขาพระวิหารพู้นน่ะ ทางกว้างขวางดีนะครับ มีไฟส่องสว่างนะครับก่อนถึงปอตอทน้ำเย็น ผือใหม่นะครับมาแลงมาม่วนนำกันนะครับเมื่อกี้มีฝนลงมานิดนึงนะครับ มีฝนลงมานิดนึงแต่ว่า พอเป็นอย่างแล้วนะครับนี่วาย <laughs> สวัสดีค่ะคนแก้มบวม ดีขึ้นแล้วบ่ <laughs>
ไปถอนเล่มหนึ่งก็เหลืออีกเล่มหนึ่ง
เอา เอาถอนแล้วบ่
มื้ออื่น
เล่มหนึ่งต้องไปรักษารากฟันแม่นบ่
มื้ออื่นสิได้ไปถอนอีกเล่มหนึ่ง
เอ้าถอนเลยบ่
แม่นจ้ะ เพราะว่ามันแตก มันบ่แม่นมัน
อ๋อ
แมงมันบ่ได้กินมันแตก
มันแตก
จังมา
มันแตกนี่แหละมันปวดหม้องนี่ล่ะ
มันแตกสองเล่มเลย
อ๋อ
อันไหนแตก
ฟันฟันนั่น ถอนสองเล่มเลย
ฝนตก
อีหลามาฮอดแล้วนะครับจักได้แนว
บ่มันตกบ่แรงแล้วมันหั้นตกคราวเดียวตกเอ๊ยเอ๊ยถามว่า
กินหรือยังตอนแลงคือสิกินมาแล้วมั้ง
แรงแต่ว่าตกแป๊บเดียว กินอยู่แต่ว่าหยำบ่ได้
อีหลาบ่ทันลงนะครับมาฟังอาการ
แต่มันเป็นไก่อบโอ่ง
อาการปวดฟันของแม่หน่อยก่อน
อืม
บ่ทันได้กินข้าวแลงบ่ อีหล่าแหม
เพิ่นเป็นความดัน เขาก็เลยถอนให้เล่มเดียว เพราะว่าความดันมันสูง
โอ้ กินยาอยู่บ่ความดัน หรือเพิ่งตรวจ
กินยา
กินอยู่แม่นบ่
อันนี้อันนี้
อันนี้คือการไปรักษานี่
เขาบ่ให้ บ่ถอนให้เลย ความดันนี่ไปคลินิกนี่เขาบ่ถอนให้เลย ก็เลยบ่ถอนเขาก็เขาผั้นให้ยามาเซาเท่าเดี๋ยวนี้
แม่นครับมันอันตราย
บ่ของกรณีของหนูมันแตก
ยา
คันมันแบบมันผุเขาก็อุดได้
อืม
เขาบ่ถอน
มันแตก มันแตก
อันนี้มันแตกฮอดรากฟัน มันก็เลยเฮ็ดให้ปวด
อืม
เหงือกมันบวม
โอ๊ย ปวด ปวดคักเด้อ ปวดแบบ สุดยอดอีหลีคันปวด ปวดคักปวดแน่
ถอนออกมาแล้วจักยาชา จักปวดแข้ว บัดนี้แข้วที่เหลือที่มันปวดน่ะ โอ๊ย นั่งไห้เลยล่ะ บ่อายไผเลยล่ะ ปวดแรง
มื้ออื่นอีกบ่บัดตานี้ มื้ออื่นอีกแม่นบ่
มื้ออื่นไปอีก
อีก อีกเล่มหนึ่ง
ซีกหนึ่ง
ไปเอาออกอีกซีกหนึ่ง อืม
โอ้ มันเอาออกบ่ทันเบิด
บ่ มันปวดสอง มันแตกสอง
อ๋อ มาเบิ่งมาฟังอาการปวดฟันของแม่หน่อยพี่น้อง ฟันมันแตกบ่แม่นฟันผุ ก็เลยต้องถอนออกนะครับ มื้ออื่นหมอนัดอีกนะครับ
มันเจ็บต่อได้บ่ล่ะ ถอด โอ๊ย
ฝนลงมาเมื่อกี้กำลัง อากาศกำลังดีดีเนาะ
แม่น
ฝนลงมาหน่อยหนึ่งมาโปะรม
แม่น
มาพรมน้ำมนต์ซื่อซื่อ
มื้อ มื้อวานก็เป็นแบบนี้
อ๋อ หน่อยเดียวหน่อยเดียวบ่เป็นหยัง
มื้อวานเพิ่นก็พรมแบบนี้ แล้วเพิ่นก็
แต่
ตกซุมื้อบ่
หาย บ่ มันบ่ตกสองมื้อ พึ่งมาตกมื้อวานยามแลง ตกเวลานี้แหละ ตกแล้วคราวหนึ่งก็หายไปเลย ก็คือจั่งซี้ล่ะ ตกแล้วก็หายไปเลย
แต่ว่าข้างในก็บ่แฉะดอกว่าซั่น ข้างในโอเคอยู่
จ้ะ อืม
มันมาแฉะหม้องนี้หน่อยหนึ่งข้างหน้านี่หม้องขายตั๋วนี่
บ่ทันได้เห็นเลย ก็ยังว่า อั่น พากันเฮ็ดมื้อนี้เห็นบ่ หมดมื้อเลยเห็นบ่ ว่ามันแฉะนั่นนะ แต่กี้เอาลง
คนคือสิหลายเนาะแถวนี้เนาะ เขาเจ้ามักม่วน
มันบ่เคยมีงาน มันอยู่ใกล้บึงมะลูบ่จ้ะ
บ่
ไปนี่บึงมะลูออกไปอีกหน่อยหนึ่ง
อีก
ใกล้
อีกสามโลบึงมะลู
ประมาณน่ะ ประมาณสองสามโลบึงมะลู
ครับ
แล้วก็ภูมิสะลอน ผาหมออีแดงขึ้นไปจั่งซี้นะ อืม ค่ะ ผาหมออีแดงมันไปทางนี้
บ่เคยมาบ่แม่น้อย บ่เคยขึ้นเขาบ่
เคย
เคยอยู่แม่นบ่
เคยมาอยู่ แต่ว่าสงสัยมา
แต่กี้
มา มาโดนแล้วไป
มาตลอด
บ่ เพราะว่าแต่ก่อนถนนบ่ทันได้เฮ็ด
แม่น แต่กี้ทางบ่ได้ดีปานนี้
อืม แม่น อันนี้ทางมันดี อืม ทางมันดีก็เลย เออ ไคแหน่
ขายหยังแหน่ล่ะนี่
อันนี้ขายไก่อบโอ่ง ส้มตำ
อ๋อ
ส้มตำ ลาบ ก้อย ต้ม แต่ว่าซุมนั้นหมดแล้ว
เป็นเอฟ ซีอีหล่าอยู่บ่ล่ะ
คะ
ได้เบิ่งอีหล่าอยู่บ่ ได้เป็น เอฟ ซี อีหล่าอุ๋งอิ๋งบ่
อืม ก็คือติดตามเพิ่น
โอ้ติดตามเลย บ่ได้ เอฟ ซีธรรมดาพี่น้อง
ติดตาม ติดตาม
<laughs> มาเบิ่งเด้อนี่
ติดตามเลย แต่ว่าคือบ่ได้ไปนำจั่งซี้นะแต่ว่าก็คือติดตามโซเชียลแม่น
เออบ่ได้ไปเบิ่ง เพราะเราขายของ แต่เบิ่งใน YouTube
เบิ่ง YouTube ไปเบิ่งในโซเชียลไป
เบิ่งในคลิป
เบิ่ง
อืม
อืม ว่าน้องเพิ่นตารัก
เป็นตาฮักบ่
มื้อนั้นก็เพิ่นก็ไปเล่นอยู่ อยู่บ้านคือกัน เล่นอยู่ห้วยทับทัน เล่นอยู่บ้านจาน
อ๋อเอาไว้อยู่ห้วยทับทันบ่นี่
ค่ะ
อ๋อ
ไปอยู่พู้น ก็น้องเพิ่นก็ไปเล่นอยู่พู้น
มื้ออื่นกับจานแสนชัยจ้ะ
แม่นนั่นแหละบ้าน
อืม
แต่ว่าบ้าน บ้านพี่หั้นอยู่ในอำเภอ อยู่ในตัวสี่แยก อยู่ในสี่แยกเลย
โอ้จารย์แสนชัยมื้อนั้นก็เอามิเอา
นั่นแหละ ก็มินินั่นแหละ
อ่าเออ
มินินั่นแหละ เพิ่นไปลง
นำ สะเดิดไปลงมื้อนั้น
แม่น แม่น มินิน่ะไปลง
โอ้มื้อนี้เอาวงใหญ่ไปเลยเนาะ
เออ เพราะว่าวงใหญ่
มื้ออื่นไหมมื้ออื่น
นี่ มื้ออื่นนี่คือของนายก
อืม
นายกสมนึกเลาเอาไปลง
ครับ
ค่ะ
ลงหน้าอบตหรือในโรงเรียน
ก็นี่แหละ เขา เขายังคิดกันอยู่ บ่รู้ว่ามันแฉะบ่
อ๋อ
คัน คันบ่แฉะน่าจะอยู่ในหน้า อบต. นะ
ครับกว้างดีเนาะเห็นสนามกว้างดี
ถ้าบ่แฉะมัน แม่น เพราะว่ามื้อนั้นสะเดิดแหม มันไปลงบ่ได้เดะ เขาบ่ให้ลง เพราะว่ามันแฉะ
อืม
นายกเพิ่นว่าเหลือโตนคนเต้นเพิ่นว่า
มาฮอดแล้วทีมงานรถตู้นะครับนี่นะครับ
ที่จริงมาแล้วบ่
อุ๋งอิ๋งน้องมาแล้วสวัสดีค่ะอุ๊ยวันนี้ทำไมมีอรคด้วยอารักขาผู้รักษาความปลอดภัยวันนั้น
สวยไหมคะพี่หมอนสวยไหม
วันสวยๆ วันวันนั้นเห็นอุเห็นหมอนอิงโดนดึงว่าวันนี้มีผู้อารักขา <laughs> วันนั้นเห็นโดนดึงมื้อนี้เลยต้องมีผู้อารักขา
มีผู้ดึงพี่หมอนดอก
<laughs> มักท่าแรง <laughs> หยอกกันเบิ่งทรงแล้วแม่นบ่หยอกกันเห็นตีมือเขา
เขาก็ดึงดึงอีหลีนั่นแหล้ว
แต่ว่าเห็นออ่าเห็นหมอนอิงตีมือเขาเทื่อหนึ่งก่อนเขาดึงโอ้ท่ามาดแมนแรง <laughs> ความสวยหายไปไหนหมด <laughs>
เพิ่นเศร้าใส่ไฟพี่หมอนก็เลยบ่
เออ อ้าวเหตุการณ์เฉพาะหน้ามื้อนั้นมาฟังจากพี่หมอนอิงครูหมอนอิงนะครับก็ก็ดึงนั่นล่ะแต่ก็บ่ได้เฮ็ดหยังรุนแรงนะครับก็ส่ำหยอกกันเนาะอืม
จะไปไหน
พี่หมอน
สวัสดีครับผม
พี่หมอนอิงก็มาแล้วนะครับพ่อเอกรถตู้แม่หน่อยมาฟัง
อ๋อ วัดสันกำแพงใหญ่เหรอ
อาการปวดแข้วปวดฟันของแม่หน่อยเนอนนะครับ
นี่มื้ออื่นนี่ก็ไปพู้นคือกัน สิได้กลับบ้านคือกันมื้ออื่น
แข้วแตกฟันแตกนะครับถอนออกไปแล้วซี่หนึ่งเดี๋ยวสิถอนอีกซี่หนึ่งมื้ออื่นนะครับอะขอบคุณนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเดี๋ยวเราจั่งพ้อกันคลิปใหม่เนาะนะครับมีความสุขหลายๆนะครับสวัสดีครับ